เที่ยง 24 ครับ ก็จะจับเวลาถ่ายรูปตรงแก่ง
อันนี้แหละ
แล้วก็ถ่ายรูปนิ่งพร้อมกัน
เอาถ่ายรูปนิ่ง ถ่ายรูปนิ่ง เสี่ยเอถ่ายรูปนิ่ง เอาเลยนะครับ เดี๋ยว แชะ <laughs> อีก แชะ เงือ มึงแชะส่ำใด แชะ พอแล้ว ลกแล้ว ปิดเสียงแล้วเด้อ กดปิดเสียง โอเค เรียบร้อย
เอาอีก
เปิดเสียงอยู่บ่ เปิดเสียงบ่
วิดีโออยู่ วิดีโออยู่
เออ วิดีโออยู่ เปิดเสียงอยู่บ่
บ่ บ่
โอเค อ่ะ เรียบร้อย เปิดเสียงบ่
อย่าฝ่าปิด อย่าฝ่าปิด
เปิดเสียงอยู่บ่นี่ เปิดเสียงบ่
เที่ยง 31 ก็
ยินบอกมันเปิดไฟแล้ว ก็ต้องหาซัมวันที่มันเหมาะสมเนี่ยเว้ย เข้าไปมากเลยนะ มือ ไว้ใจได้ แล้วก็จะสมบูรณ์นะ จะตก 4-5 พัน
เที่ยงซะ
ที่เหลือก็กับแกล้ม
เนี่ย อ่ะ อ่านซาเปาก็ปิดวะ โอ้ เดี๋ยวควัน